5 minutes with gold วิเคราะห์ราคาทองคำภายใน 5 นาที สวัสดีครับ พวกเรา Duotrader มาวิเคราะห์มุมมองทองคำประจำวันนี้กันครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เช้าวันที่ 22 เมษายนนี้นะครับ วันนี้เปิดตลาดมานะครับ ราคาทองคำพุ่งทะยาน all time high อีกแล้วนะครับ ตอนนี้ไปแตะระดับ 3,300 ตอนนี้ไปแตะระดับนะครับ 3,440 กว่านะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องบอกว่าในเช้านี้นะครับ ราคาทองคำผันผวนมากครับ ขึ้นลงพันจุดแบบรวดเร็วนะครับ ต้องบอกว่า 100 จุดเนี่ย นับวินาทีได้เลยนะครับที่วิ่งขึ้นลง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูเป้าหมายหรือ target นะครับใน time frame 1ชั่วโมงกันดีกว่าครับว่าทองคำเนี่ยไปได้ถึงไหนบ้างนะครับ แต่ก่อนนะครับเราตีแนวต้าน time frame day ไว้นะครับที่ 3,510 นะ ตอนนี้อีกแค่ประมาณ 7,000 จุดเท่านั้นนะครับ ก็จะไปต่อได้นะครับ จะไปถึงแนวต้าน time frame day ของ Fibonacci นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราย้อนมาที่ time frame 1ชั่วโมงกันครับ เมื่อวานนี้นะครับเราได้ให้แนวต้านไว้นะครับ2โซนคือ 3380 กับ 3420 นะครับ ต้องบอกว่าตอนที่เขามาเล่นโซนนี้ครับ 3380 เนี่ยปุ๊บครั้งแรกนะครับเขาลงมาให้เราพันกว่าจุดเลยนะฮะ รวมถึง 3420 ด้วยนะครับ ก็ลงมาพันจุดเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อวานใครที่เข้าตามไปก็น่าจะได้กันไปเต็มๆนะฮะ หลังจากที่มาเล่นแล้วนะครับเขาก็มีการย่อตัวพักตัวนะครับ แล้วก็มีการพุ่งขึ้นต่อนะ ก็เป็นสัญญาณของการ bullish นะครับ หรือว่าการไปต่อนั่นเอง เดี๋ยวเรามาวัดเป้ากันใหม่แล้วกันนะครับ ว่าเขาจะไปได้ถึงไหนนะฮะ อ่ะก่อนอื่นนะฮะผมขออนุญาตลบลูกศรก่อนนะฮะกับลบป้ายราคาแนวต้านนะครับ ของเมื่อวานนี้ทิ้ง แล้วเดี๋ยวเราจับฟิโบนัชชีนะครับ ตรงนี้นะ swing high to swing low นะครับอ่ะเป้าแล้วนะครับว่ามันจะอยู่ที่ 3480 นะฮะโดยประมาณนะ โซน 3480 นะครับ จะมีแนวต้านอยู่ แสดงว่าเป้าถัดไปที่เรามองได้เลยนะฮะ ก็คือประมาณนี้3480 นะฮะ เดี๋ยวเราไปรอพิจารณากันตรงนั้นนะไปรอ sell กันตรงนั้นนะครับสำหรับใครที่เป็นขา sell นะฮะ ไปรอแถว 3480 นะครับ โซนนั้นน่าจะได้เปรียบนะฮะ อ่ะ 3480 นะ เราให้ก่อน เดี๋ยวไปดู 15 นาทีซิมีสวิงย่อยให้เราจับไหมนะฮะ อ่ะ time frame 15 นาทีนะครับ ดูซิมีสวิงย่อยให้จับเพิ่มไหมนอกจากตรงนั้นนะ โอเค นะครับ ก็จริงๆแล้วนะครับ พอเรามาดู time frame ใหญ่หรือ time frame เล็กที่เล็กลงมาเนี่ย เป้าถัดไปแนวต้านเนี่ยที่เหมาะสมก็คือ 3480 นั่นแหละนะครับ ระหว่างทางตรงนี้นะ ก็ไม่น่า sell เลยนะฮะ ต้องบอกว่าถ้าเราใช้ฟิโบนัชชีนะ จะไม่มีจุดน่า sell เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเราใช้แนวต้านจิตวิทยา 3450 อย่างนี้นะครับ ที่ลงท้ายเลข0เนี่ย อันเนี้ยน่าสนใจทั้งหมดเลยนะฮะ โอเค เราเห็นแล้วว่าแนวต้านของเรานะครับ ที่เราต้องการไป sell เนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ แล้วจุด buy ล่ะ เราจะควรมา buy ตรงไหนล่ะ แบบนี้ มันไม่มีย่อลงมาให้ buy เลยเหรอ นะครับ จุด buy จุดแรกของเรานะครับ อ่ะ นั่นก็คือจุดที่เบรกราคาขึ้นไปหรือส่งราคาขึ้นไป all time high จุดแรกของเราเนี่ย จุดนี้น่าสนใจนะครับ จุดนี้ก่อนนะครับ นั่นคือ 3360 นะครับ 3360 ตรงนี้อ่ะอันนี้คือจุดแรก จุดที่2นะครับ จุดที่ 2 เราเห็นโครงสร้างที่ส่งราคาขึ้นไป นั่นคือกรอบนี้นะครับ ส่งราคาขึ้นไปจุดนี้ นั่นคือราคา 3375 นะครับ จนถึง 3380 โดยประมาณนะโซนนี้นะครับ โซนนี้ก็น่าสนใจ 3380 แล้วมีตรงไหนอีกนะฮะที่น่าสนใจ ถ้าเราใช้ time frame 1ชั่วโมงเนี่ยจริงๆ เราจะมองว่าตรงนี้มัน make sense ที่สุดนะครับที่ส่งราคาขึ้นไป แต่ถ้าเรามาย่อย time frame 15 นาทีนะครับ เราอาจจะมองเห็นแนวรับนะครับที่มันเกิดขึ้นตรงนี้นะครับ มันก็คือ 3,410 โดยประมาณนะครับ โซนนี้อาจจะน่าสนใจในการพิจารณา แล้วก็มีโซนนี้ครับ โซนย่อยนะครับ ผมให้ถึงตรงนี้เลยละกันลากคุมเลย แต่อันนี้จะเป็น time frame ที่เล็กลงมานะ เพื่อนๆอาจจะต้องพิจารณากันดีนะ ระวังนิดนึงแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนย่อยนะครับที่น่า buy เหมือนกันนะครับ ถ้าราคาย่อลงมาโซนนี้พิจารณา buy ได้นะครับ นั่นก็คือ 3,398 นะครับ จนถึง 3,405 นะครับ 3,405 เพราะฉะนั้นถ้าใครจะ buy นะครับ มารอตรงนี้นะครับ น่าจะปลอดภัยกว่านะครับ ปลอดภัยกว่า แต่ถ้าใครเป็นสายเสี่ยงนะครับ มารอแถวนี้ได้นะครับ ก็คือ 3415 3416 3417 นะครับ แต่ตรงนี้ผมขอไม่ตีแล้วกันนะครับ เพราะว่าค่อนข้างมีความเสี่ยงสูง เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็จะรอ buy กันที่จุดตรงนี้นะ ตามที่เราตีไว้บนหน้าจอนี้เลยนะครับรอ buy จุดแรกนะครับ 3405 นะครับโซน 3405 นะครับ จุดที่2นะครับ โซน 3380 โซนที่3นะครับ คือ 3360 ครับ ส่วนใครที่รอ sell นะครับ จุดที่แนะนำคือ 3480 นะฮะโซนนี้นะครับ มารอ sell ที่โซนนี้นะครับ ปลอดภัยกว่า และอีกโซนหนึ่งนะครับก็คือ 3510 นะครับ 3510 นะ จุดนี้มารอ sell กันได้ ภาพรวมนะครับ ตอนนี้ราคาทองคำยังค่อนข้าง bullish มาก ๆ นะครับ ยังขาขึ้นเต็มตัวนะฮะ ก็ถ้าใครอยากจะ buy ขึ้นไปจากราคาณปัจจุบันนี้เลย สามารถ buy ได้ครับ แต่แนะนำให้เป็น lot size ที่เล็กนะฮะ เป็น lot size ที่เล็กนะครับ MM ให้ดีนะฮะ เพราะว่าขา buy ยังมีแรงซื้อสูงมากๆครับณปัจจุบันนี้ ยังทำ all time high ในทุกๆวันนะครับ รวมถึงข่าวเรื่องของเศรษฐกิจนะครับ ที่ยังมีความผันผวนไม่แน่นอนสูง จึงทำให้ทองคำเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่หลายประเทศเนี่ยเลือกใช้ณตอนนี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมในกันในวันนี้นะครับ ถ้ามีข้อสงสัยสามารถพิมพ์คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ